กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันใน SOMSRANG อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ไม่ได้มาสอนเทคนิคอะไรนะครับ แต่จะมาลองของให้ดูนะครับผมของที่ว่านี้ก็คือใบตัดนะครับ ใบตัด Rowel fastcut สีเขียว นะครับใบตัดสแตนเลส4นิ้วนะครับ ตัวบางใช้กับเครื่องเจียหรือว่าลูกหมูทั่วไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ1กล่องนะครับเขาก็จะมีบรรจุ 50 แผ่นนะครับ1กล่องนะครับผม ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นนะครับ หน้าตาแบบนี้สีเขียว เด่นเลยนะครับ จับดูแล้วเนื้อใบค่อนข้างที่จะแน่นไม่ก้องแก๊ง เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ4นิ้วนะครับผมก็มีความหนาแค่1มิลนะครับ น่าจะเอาอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับเลยนะครับ ส่วนเครื่องที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวฮุนไดนะครับ HD 165นะครับผมชิ้นงานที่เราจะทดสอบนะครับก็จะเป็นเหล็กดำนะครับหนา 5 มิลนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสแตนเลสนะครับสแตนเลส3มิลนะครับผมตัวนี้2มิล5 3มิลประมาณนั้นนะครับเหล็กกับสแตนเลสนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับผมเราจะทดสอบในส่วนของเหล็กนะครับหนา 5 มิลนะครับผม ลักษณะรอยตัดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเนียนนะครับผมคือในกรณีที่เราตัดเหล็กนะครับ บางครั้งนะครับใบมันสั่นมันแกว่งนะครับ ก็อาจจะทำให้ใบเนี่ยแตกได้นะครับผมดังนั้นต้องระวังนะครับ หาปากกานะครับ จับให้แน่นก่อนนะครับ จับชิ้นงานให้แน่นให้มั่นคงนะครับดูแนวตัดค่อนข้างที่จะเนียนกริบเลยนะครับผม คมมากนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสแบนนะครับขนาด 2.5 มิลนะครับผมประมาณ 2 มิลครึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขาดง่ายดายมากเลยนะครับผมดูใบก็ยังเต็มอยู่นะครับ ใบยังเต็มอยู่นะครับ ยังไม่สึกหรออะไรเท่าไหร่เลยนะครับผม ในส่วนของเหล็กเนี่ยตัดค่อนข้างที่จะนิ่มเลยนะครับผม นี่ แล้วก็สแตนเลสเนี่ยแทบจะไม่มีรอยไหม้เลยนะครับผมก็ ใบนะครับก็ค่อนข้างที่จะจิกกินเนื้อได้ดีนะครับ ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ดีนะครับสำหรับใครที่ทำงานเหล็กแล้วก็งานทั่วไปนะครับ ใช้ในโรงงานตัดจ็อบงานเล็ก ๆ นะครับ ก็ข้อดีนะครับของมันก็คือมันตัดได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกดแรงเยอะนะครับมันจะไม่กินแรงเครื่องแล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยนะครับ ส่วนความคงทนนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ฟันธงนะครับ เพราะลองแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ เท่าที่ดู ก็ยังไม่ลุ่ยไม่บิ่นนะครับ ถือว่าผ่านนะครับผม ส่วนตัวใบเจียแดงนี่ก็เป็นแบรนด์ Rowel เหมือนกันนะครับ ก็มีทั้ง ขนาดความหนานะครับ 6 มิลแล้วก็ 2.5 มิลนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ ก็เอาไว้วันหลังนะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมใบตัด Rowel fastcut ตัวนี้นะครับ ผมให้ผ่านนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัดได้จริงไม่กระเทาะไม่แตกนะครับ ใครทำงานเหล็กบ่อยๆเนี่ย แล้วกำลังหาใบตัดนะครับที่เชื่อถือได้นะครับ ก็ลองตัวนี้ดูครับ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ ก็เอามาลองดูนะครับ ส่วนใครที่เคยใช้แล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง SOMSRANG ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า